สวัสดีค่ะ พบกับส้มอีกแล้วนะคะ Beauty by Orangina ค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปที่ส้มตั้งใจอยากจะทำมากๆเลยค่ะ ก็คือการนำคำสอนของพระอาจารย์ปัญญาการะภิกขุนะคะ ผู้นำเดิน Walk for Peace ที่อเมริกาที่เป็นกระแสไวรัลไปทั่วโลกเลยนะคะ การเดินทางครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะจบลงไปแล้ว แต่พวกเรา ยังจะต้องเดินทางจิตวิญญาณไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตของเรา ตามที่ท่านปัญญาการะภิกขุได้สอนเอาไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้เองนะคะ ส้มก็เลย อยากจะรวบรวมคำสอนของท่านนะคะ มารวบรวมสรุปให้ทุกคนได้ฟังในคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของคำว่า peace peace ที่แปลว่า ความสงบสุข หรือคำว่าสันติภาพนั่นเองนะคะ คำว่าสงบสุขหรือสันติภาพเนี่ย เราไม่ต้องไปหาจากข้างนอกที่ไหนเลย มันเกิดขึ้นได้จากภายในของพวกเรานี่แหละค่ะ โดยการฝึกสติ ซึ่งการฝึกสตินะคะ ก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ที่ไหนก็ได้ เพราะว่าเราแค่ต้องกลับมาดูลมหายใจของเรา หรือ จับที่จังหวะหัวใจที่กำลังเต้นอยู่นั่นเองค่ะ ท่านจะสอนเสมอเลยว่า ทุกๆเช้าหลังจากที่เราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย ให้เวลาตัวเองหนึ่งชั่วโมง อย่าเพิ่งไปจับมือถือ หรือท่านจะชอบพูดตลอดเลยว่ามือถือก็คือคนรัก คนสมัยนี้เนี่ยขาดมือถือไม่ได้เลย เปรียบเสมือนคนรักเลยทีเดียว ไม่ว่าจะไปไหนก็ต้องมีมือถืออยู่ข้างกายตลอดเลย ท่านจึงบอกว่า เราจำเป็นที่จะต้องอยู่ห่างจากมือถือ ห่างจากเทคโนโลยีให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ใช้มือถือนะคะ แต่ว่าให้เราใช้เฉพาะเวลาที่จำเป็นเท่านั้น เพราะยิ่งเราพึ่งพาเทคโนโลยีมากเท่าไหร่ มันจะทำให้ความจำเราแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ ท่านถึงถามพวกเราเสมอเลยค่ะว่ามีใครในที่นี้จำเบอร์โทรศัพท์ได้มากถึงสิบเบอร์บ้าง บอกเลยว่าจำไม่ได้เหมือนกันทุกคน ทุกวันนี้นะ ห้าหกเบอร์ก็คือแบบเยอะแล้วอะ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปสมัยเราที่เป็นเด็กอะค่ะ ตอนที่มือถือยังไม่มีเข้ามาในโลกของเราอะ สมุดโทรศัพท์เล่มนึงอะ เราจำเบอร์เพื่อนได้เกือบทั้งหมดเลย จริงไหมคะ แต่พอตอนเนี้ยพอเทคโนโลยีมันเข้ามา มันทำให้เราใช้ชีวิตกันอย่างง่ายดายมากขึ้น มันเลยทำให้เรา ไม่ค่อยไปจดจ่อ ไม่ค่อยไปจำ ไม่ค่อยใช้สมองในการจดจำสิ่งต่างๆ เหมือนเมื่อก่อน ท่านก็เลย กำชับบ่อยมากๆว่าพยายามห่างจากมือถือ อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งชั่วโมง หลังจากตื่นนอน ให้เราเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวันของเราใหม่ ใช่ไหมคะ หลังจากที่เราตื่นนอนมาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือ เก็บที่นอนค่ะ พับที่นอนให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นก็ค่อยเดินไปเข้าห้องน้ำ โดยที่ไม่เอามือถือไปด้วยนะคะ ทำภารกิจทุกอย่างในห้องน้ำให้เสร็จ หลังจากที่เราทำธุระภายในห้องน้ำของเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราออกมา ก็อย่าเพิ่งไปหยิบมือถือมานะคะ ให้เราทานข้าวอย่างตั้งใจ กินข้าวโดยที่ไม่ต้องเปิดทีวีไม่ต้องฟังเพลงใดๆทั้งสิ้น กินข้าวก็แค่กินจดจ่อการกินเพียงอย่างเดียว กินเพื่อพิจารณา มีสติอยู่กับการกินของเรา เราทานข้าวเสร็จแล้ว ก็ให้เราเนี่ยหยิบปากกากระดาษขึ้นมา แล้วก็เขียนประโยคนี้ลงไป เขียนลงไปในกระดาษนะคะ Today is going to be my peaceful day หรือถ้าแปลเป็นไทยก็ วันนี้จะเป็นวันที่ฉันมีความสงบสุข ซึ่งตัวส้มเองก็ทำนะคะทุกคน ส้มก็ตื่นขึ้นมาเขียนเหมือนกันทุกคนเนี่ย ส้มก็เขียนทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ บางทีวันวันหนึ่งวันละประโยคสองประโยคแล้วแต่เลยค่ะ ส้มก็เขียนแบบนี้แหละค่ะ เขียนทุกวันเลย การเขียนมันทำให้เราอะให้งานกับจิตแล้วก็มือของเรา พอเราเขียนเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะอ่านด้วยตา อ่านซ้ำไปซ้ำมา Today is gonna be my peaceful day Today is gonna be my peaceful day ก็อ่านอ่านอ่านอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อ่านออกเสียงออกมา เพื่อที่จะบอกให้จักรวาลรับรู้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ฉันมีความสงบสุข ฉันจะไม่ให้ใครบนโลกใบนี้มาทำลายความสงบสุขของฉันได้ ยกเว้นตัวของฉันเอง มันก็เป็นการเตือนสติเราค่ะทุกคนว่าวันนี้จะเป็นวันที่ฉันมีความสงบสุข แล้วต่อให้มันมีอะไรมากระทบให้เรารู้สึกว่าจะโมโหจะหงุดหงิดอะไรก็ตามนะ แต่ประโยคนี้มันถูกฝังเข้าไปในหัวเราแล้วอะ แล้วมันก็ทำให้เราเหมือนกับระลึกได้เองว่า อืม ไม่สนใจหรอก ก็ช่างมัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจ แล้วก็ทำจิตของเราให้มันสงบ มันช่วยได้จริงๆนะคะทุกคน การที่เราตื่นมาให้งานมือของเรากับจิตของเราในการเขียนประโยคนี้ลงบนกระดาษ จะภาษาไทยภาษาอังกฤษหรืออะไรก็ได้ที่เราถนัดนะคะ เขียนออกไปเลย แล้วเราก็อ่านด้วยตาอ่านซ้ำไปซ้ำมาค่ะ แล้วก็พูดออกมาดังๆเลยซึ่งจะพูดสามรอบ เพื่อที่จะบอกจักรวาลว่าวันนี้จะเป็นวันที่ฉันมีความสงบสุข วันนี้จะเป็นวันที่ฉันมีความสงบสุข วันนี้จะเป็นวันที่ฉันมีความสงบสุข แค่นี้รู้สึกดีแล้วค่ะทุกคน แล้วถ้าจักรวาล เขารับรู้อะค่ะ เขาก็จะโปรยแต่สิ่งดีๆกลับมาให้เรา และคิดดูทุกคนขนาดส้มคนเดียวนะ ยังรู้สึกชีวิตตัวเองเปลี่ยนไปขนาดนี้ แล้วถ้าทุกคนช่วยกันล่ะ โลกของเรามันจะน่าอยู่มากขึ้นแค่ไหน โลกใบนี้จะสงบสุขมากขึ้นแค่ไหน จริงไหมคะ ให้เราทำแบบนี้ค่ะทุกวัน ส้มแนะนำเลยให้ทำแบบนี้ทุกวัน แล้วจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองเลยค่ะ ท่านสอนให้เราฝึกสติ ช่วงตอนเช้าใช่ไหมคะ แล้วก็ก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็ไม่ต้องจับมือถือนะคะ ก่อนที่จะนอนหลับเนี่ยก็คือให้เราทำอานาปานสติ แล้วก็หลับไปทางอานาปานสติอย่างนั้นแหละค่ะ และถ้าระหว่างวัน ถ้าเราบอกว่าเราไม่ค่อยมีเวลามากนัก ระหว่างวันนะคะ แปดชั่วโมงของการทำงานของเราเนี่ย แบ่งเวลามาแค่หนึ่งนาทีต่อหนึ่งชั่วโมง หนึ่งนาทีแค่ให้เรา นั่งนิ่งๆ นั่งหลับตานิ่งๆ รู้สึก ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก จะบริกรรมพุทโธ พุทโธ หรือจะสวดมนต์ก็ได้ ให้ทำอย่างนี้ค่ะ หนึ่งนาทีต่อหนึ่งชั่วโมง ภายในหนึ่งวันในการทำงานของเราแปดชั่วโมง เราก็ได้ฝึกแปดนาทีแล้วจริงไหมคะ ถ้าเราทำแบบนี้ทุกวันนะคะ มันจะเป็นความเคยชินให้กับตัวเรา ต่อไปเราก็จะทำเองโดยอัตโนมัติเลย ลมหายใจเองเหมือนกันนะคะ แค่ให้เรา ดูรู้สึก อย่าไปบังคับลมหายใจ ให้มันหายใจตามธรรมชาติของมันนี่แหละค่ะ ให้เราเนี่ยเป็นผู้ดู ให้เราแค่รู้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เบื้องต้นเนี่ย สำหรับใครที่ยังไม่เคยฝึกสมาธินะคะ เบื้องต้นแค่ดูลมหายใจแค่นี้ก็พอค่ะ นั่งนิ่งๆ เราสามารถที่จะ บริกรรมก็ได้ ถ้าใครถนัดการบริกรรม เช่นกำหนดพุทตอนที่หายใจเข้า หรือกำหนดโธตอนที่หายใจออก หายใจเข้า นับหนึ่ง หายใจออก นับหนึ่ง หายใจเข้า นับสอง หายใจออก นับสอง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ให้เรามีสติอยู่กับการบริกรรม ไม่ว่าจะเป็นการ กำหนดพุทโธ หรือจะเป็นการนับก็ได้ หรือจะสวดมนต์ก็ได้ หรือ อาจจะฝึกอานาปานสติไปเลยก็ได้เหมือนกัน ก็คือแค่ให้เรารู้ ลมหายใจที่เข้า ลมหายใจที่ออก ผัสสะต่างๆที่มันมากระทบร่างกายเราเนี่ยค่ะ ที่เรานั่งสมาธิอยู่เนี่ย แค่ให้เรา เป็นผู้ดู แค่รู้ อาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวของเรา ความรู้สึกภายในร่างกายเวลาที่ลมเข้าลมออก แค่ให้รู้ และไม่ว่าจะรู้สึกอะไรเข้ามาก็ตาม เช่น นั่งนั่งอยู่อาจจะรู้สึกว่าเหมือนมีมดมาไต่บนผิวหน้ามีแมลงมาเกาะ รู้สึกคันตามตัว ก็แค่ให้รู้ ไม่ต้องไปจับ ไม่ต้องไปเกา คือแค่ให้เรารู้ว่า นี่คือความรู้สึก ต่อให้นั่งไปสักพักหนึ่งอาจจะเกิดอาการเหน็บชา ปวดขา ก็ให้เราแค่ ดูความรู้สึกนั้นเฉยๆนะคะ และไม่ว่าเสียงอะไรก็ตามนะคะ ที่เราได้ยินขณะที่เรานั่งสมาธิเนี่ย ก็แค่ให้เรารับรู้ว่ามันคือเสียงค่ะ ไม่ต้องไปถามว่าเสียงอะไร เสียงใคร ใครทำอะไรยังไง ไม่ต้องไปสนใจ แค่ให้เรารับรู้ว่านั่นคือเสียง เสียง เสียง แค่นั้นก็พอแล้ว และแน่นอนค่ะ จิตของเราเนี่ย มันไม่เคยอยู่นิ่งกันจริงไหมคะ เวลาที่เรานั่งสมาธินะคะ จิตของเราเนี่ย มันก็จะฟุ้งซ่านไปทั่วจิต มันก็จะคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อย นั่นคือธรรมชาติของจิต อย่างที่ท่านปัญญากราภิกขุนะคะ ท่านจะชอบเรียกว่า มังกี้ไมล์ หรือจิตลิงนั่นเอง ท่านเปรียบจิตของเราอะค่ะ เหมือนกับลิง ลิงที่มันไม่เคยอยู่นิ่งเลย มันก็ชอบกระโดดจากต้นนี้ไปอีกต้นนึง กระโดดไปนู่นไปนี่ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับจิตของเรานะคะ จิตของเราเนี่ย ถ้ามันไม่เคยถูกฝึกอะค่ะ มันก็จะวิ่งไปทั่วแบบนี้แหละ จิตก็จะฟุ้งซ่าน ความคิดที่เราเคยบันทึกเอาไว้ทั้งหมดเลย ตั้งแต่เราเกิดมาบัน ความคิด ความคิดที่เราเคยบันทึก ทั้งเรื่องอดีตเรื่องอนาคต มันจะมาหมดเลยค่ะทุกคน เวลาที่เรานั่งสมาธิเนี่ย เราจึงจำเป็นที่จะต้องจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น ท่านบอกเสมอว่าให้เราทำอย่างเดียว ในเวลาเดียวไม่ multitasking ก็คือไม่ทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน เช่น สมมุติว่าเรากำลังกินข้าวอยู่ แต่เราก็เปิดทีวีดูด้วย มือก็เล่นมือถือไปด้วย หัดบางทีก็อาจจะคุยกับพี่น้องกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไปด้วย เนี่ยค่ะ คือการ multitasking ท่านบอกเลยว่า no more ไม่ทำแล้วนะ เราต้องเปลี่ยนนิสัยใหม่ค่ะ ให้เราทำสิ่งเดียวในเวลาเดียวเท่านั้นนั่นเอง และเมื่อความคิดมันผุดขึ้นมานะคะ ในระหว่างที่เรานั่งสมาธิเนี่ย ให้เราแค่ดู แค่รู้ ว่านั่นคือความคิด แล้วก็ให้รีบกลับมาอยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันขณะ พยายามดึงจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจ โฟกัส อยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ให้สัมผัสรู้สึกความรู้สึกของร่างกายที่มันเกิดขึ้นแค่เป็นผู้ดูแล้วก็รู้ก็พอแล้ว ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย จิตของเราอะค่ะ มันเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละ ที่มันจะฟุ้งซ่าน ที่มันจะไม่เคยอยู่นิ่ง แต่เราเองต่างหากที่จะต้องทำการฝึกจิต ฝึกตัวเองให้มีนิสัยใหม่ เริ่มวันนี้มันก็ยังไม่สายนะคะ พยายามที่จะปล่อยวางเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปไล่ล่า ไม่ต้องไปวิ่งตามอนาคตที่มันยัง ยังมาไม่ถึง ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ มันไม่มีอะไรที่แน่นอนเลย ไม่มีอะไรคงทนถาวร ให้เรารู้จักปล่อยวาง แล้วก็ให้เรารู้จักรักผู้อื่น มีความรักความเมตตาปราณี มีความเห็นอกเห็นใจให้กับผู้อื่น ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เราไม่ชอบเป็นศัตรูของเราก็ตาม อย่างท่านปัญญาการะภิกขุนะคะ ระหว่างที่ท่านเดิน Walk for Peace เนี่ย ท่านเจอสถานการณ์ร้ายๆ แย่ๆ เยอะมากๆ เจอผู้คนต่างศาสนาออกมาประท้วง ออกมาขับไล่ ออกมาต่อว่า ออกมาสาปแช่ง โดนคนปาสิ่งของใส่ คือท่านเจอมาเยอะมากๆจริงๆค่ะ แต่ท่านเองก็ไม่เคยที่จะโวยวายตอบโต้อะไรกลับไปด้วยคำพูดที่รุนแรง ด้วยความโกรธความเกลียด แต่ท่าน ท่านใช้ความนิ่งค่ะ แล้วก็ใช้ความรักความเมตตาที่มีต่อให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่แหละ ท่านก็บอกว่า คนที่เขาพูดอะไรไม่ดีกับเราอ่ะ เขากำลังเป็นทุกข์อยู่นะ เราไม่ควรเอาความทุกข์ไปใส่ให้เขาเพิ่ม แต่เราควรจะตอบโต้ด้วยความเมตตากรุณาให้เขา อย่างที่ท่านก็บอกว่า เวลามีใครมาสาปแช่งอะไรท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีก็แกล้งท่านโดยการขับรถผ่านแล้วก็เหยียบคันเร่งเพื่อให้รถมันปล่อยควันเหม็นๆออกมาใส่พระสงฆ์ที่เดิน Walk for Peace อยู่ ท่านก็ได้แต่พูดว่าเหมือนกับอวยพรนะคะว่าโอเคงั้นก็ขอให้มีความสุขมีความสงบสุขนะ ท่านตอบโต้แบบนี้ค่ะทุกคน ซึ่งถ้าเป็นเราอะเราทำได้หรือเปล่า พอส้มได้มาแปลแล้วส้มก็ฟังท่านเทศน์บ่อยๆเนี่ย ส้มกลับรู้สึกว่านี่เป็นการตอบโต้ที่ดีมากๆเลยอะ โดยที่เราเองก็ไม่ได้เบียดเบียนตัวเอง ไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ได้ทำร้ายใครด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก สิ่งที่ท่านทำให้ทุกคนเห็นน่ะ มันเลยเหมือนเป็นการทำให้ชาวอเมริกันเนี่ย เขาทึ่ง เขายิ่งเกิดอาการปิติแล้วก็ซาบซึ้งต่อการเดิน Walk for Peace ครั้งนี้ เพราะศาสนาพุทธของเราอะค่ะ ไม่ได้สอนให้เราเนี่ย ไปว่าใครหรือไปลบหลู่ศาสนาความเชื่อของผู้อื่น ทุกศาสนาเองก็มีสิ่งที่ดีของแต่ละศาสนา ศาสนาทุกศาสนาบนโลกใบนี้ก็คือ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของแต่ละคนบนโลกใบนี้นั่นเอง จริงไหมคะ อย่างศาสนาพุทธเรานะคะ เราเดินทางสายกลางแบบนี้แหละค่ะ วางอุเบกขาวางจิตให้เป็นพรหมแบบนี้แหละ ไม่ต้องไป ต่อว่าอะไรใครนะคะ และท่านก็สอนให้เรา ไม่ยึดติด เพราะว่าไม่มีอะไร เป็นของเราเลย สักอย่างเดียว ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา ความคิดนี้ก็ไม่ใช่ของเรา วัตถุภายนอก ที่เราหามาได้ มันก็ไม่ใช่ของเรา วันหนึ่งพวกเราทุกคน ก็จะต้อง ลาจากโลกนี้ไป โดยที่ไม่สามารถเอาอะไรติดตัวไปได้เลย จริงไหมคะ นอกจาก กุศลกรรมและ อกุศลกรรม หรือพูดง่ายๆก็ กรรมดีแล้วก็กรรมไม่ดี บุญกับบาป นี่เองค่ะ ที่เราสามารถจะนำติดตัวเราไปได้ ถึงชาติหน้า และอย่างที่ท่านปัญญากราภิกขุท่านพูดอยู่บ่อยๆนะคะว่าพวกเราเนี่ย หายใจ ยังกับหุ่นยนต์ ยังกับเครื่องจักร เราหายใจกันแบบเนี้ย มานานแค่ไหนแล้ว เราไม่เคยกลับมาดูลมหายใจของเราเองเลยสักครั้ง ว่าลมหายใจของเราอ่ะมันสั้นหรือมันยาว จริงไหมคะ นี่แหละค่ะ เลยเป็นเวลาที่พวกเราทุกคนน่ะ จะต้องปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองใหม่ ทำอะไรให้มันช้าลง ไม่ต้องไปวิ่งตามโลกให้มันมากนัก โลกใบนี้มันหมุนเร็วมากๆ แล้วก็ไปวิ่งไล่ล่าตามโลกอยู่แบบนี้ค่ะ จนลืมกลับมาดูตัวเราเอง ความสงบอะค่ะ มันเกิดจากภายในใจของเรานี่แหละ ถ้าวันนี้ เรายังสร้างความสงบภายในใจไม่ได้ ตัวเราก็มีไม่มีวันที่จะมีความสงบสุขได้ ครอบครัวเรา สังคมเรา โลกของเรา ก็จะไม่มีความสงบสุขเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ฝึกสติค่ะ ฝึกสมาธิ กลับมาดูลมหายใจของเรา ลมหายใจของเราเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆนะคะ เราคงจะเห็นผู้คนมากมายที่เจ็บป่วย รอวันตาย ต่อสู้เพื่อที่จะได้ลมหายใจสุดท้ายนั้นกลับคืนมา อย่าให้เราเป็นคนคนนั้นที่ไปเห็นค่าลมหายใจ เมื่อตอนที่เราใกล้จะตาย อย่าลืมนะคะว่า จิตสุดท้ายของเราเนี่ยก่อนจะตายสำคัญมากๆ จิตสุดท้ายของเรา ถ้าเราเป็นทุกข์ ถ้าเราไปนึกถึงกรรมที่ไม่ดีที่เราเคยทำในอดีตเนี่ย เราจะไปเกิดในทุกขภูมิทั้งสี่ นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย อย่างท่านปัญญากราภิกขุท่านเคยพูดเอาไว้เลยค่ะ ถ้าเราอยากรู้อนาคตของเรานะคะว่าจะเป็นอะไร มันอยู่ที่การกระทำของเราปัจจุบันนี้ละค่ะ เราต้องเริ่มหันกลับมาดูตัวเองได้แล้ว ฝึกอานาปานสติทุกวัน นึกถึงแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่น จิตสุดท้ายของเราค่ะ จะพาเราไปสู่ภพภูมิที่ดีหรือไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานี่แหละค่ะ ถ้าหากเราสร้างแต่กรรมที่ดี เราก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่สูง โลกของเราใบนี้นะคะ มันกำลังเผชิญกับ ภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติ สงคราม โรคระบาด ซึ่งมันจะทวีคูณมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เราไม่รู้หรอกค่ะว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แต่มันมาแน่ๆแหละ ตัวเราล่ะ เตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยัง จิตเราเนี่ย แข็งแรงมากพอหรือยังที่จะไปรับมือกับปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต เด็กวัยรุ่นสมัยนี้นะคะ มีปัญหาทางจิตกันเยอะมาก จริงๆก็ไม่ใช่แค่เด็กหรอกค่ะ คนวัยอย่างพวกเราผู้ใหญ่เนี่ย ก็มีปัญหาทางจิตกันเยอะมากๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมปัจจุบันนี้นะคะ คนป่วยเป็นโรคซึมเศร้ากันมากๆเลย เพราะว่ารู้ไหมคะ เพราะว่าเราส่งจิตออกนอกกันตลอดเวลาเลย เราไม่เคยกลับมาดูตัวเองเลย โซเชียลมีเดีย เป็นอีกโลกหนึ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลาเลย เวลาที่เราเห็นใครเขาใช้ชีวิตดีกว่าเรา ร่ำรวยกว่าเรา ประสบความสำเร็จมากกว่าเรา เราก็เปรียบเทียบตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ และสภาพแวดล้อมการทำงานสังคมที่มันกดดันอย่างทุกวันนี้เนี่ย มันยิ่งบีบให้เราด้อยค่าตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัว จิตของคนในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ก็เลยอ่อนแอมากๆ และถ้าหากเราฝึกสติแบบนี้ต่อไปได้นะคะ เราจะรู้ได้ด้วยตัวเราเองเลยว่า เราจะตอบโต้อะไรใครกลับไปยังไง เวลาที่เราเจอ อะไรก็ตามมันโยนมาใส่เราอะค่ะ อย่างที่ท่านพูดเอาไว้ว่า ถ้าโลกมันโยนเลมอนมาใส่เรา ให้เราหยิบมาทำน้ำ มะนาวไปเลย ทำน้ำเลมอนเนดไปเลย หรือว่าถ้าเขาโยนก้อนหินมาใส่เรา เราก็หยิบมาตักตกแต่งสวนเราซะเลย หรือถ้าเขาโยนมะระขี้นกมาใส่ ก็เอามาทำกับข้าวกินเลย เพราะว่ามะระขี้นกเนี่ยช่วยลดอาการเบาหวานด้วยนะ ใช่ไหมคะ ถ้าเรามีสติอยู่กับตัวเองนะ ไม่ว่าใครจะว่าอะไร พูดอะไร ทำอะไรกับเราในแง่ที่ไม่ดีก็ตาม เราจะรู้วิธีการตอบโต้กลับด้วยตัวของเราเองค่ะ โดยการตอบกลับ ด้วยความรักเมตตาปราณี เราจะไม่ตอบโต้กลับด้วยอาการ โกรธเกลียดเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว เราจะไม่โมโหกลับไปค่ะ เราจะรู้เลยว่าเราควรตอบโต้คนพวกนั้นกลับยังไง จริงไหมคะ และถ้าเรามีสติมากเพียงพอนะคะ เราจะห่างจาก การกระทำที่ไม่ดีทั้งหมดเลยค่ะ วจีกรรม มโนกรรม กายกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำ คำพูด แล้วก็ความคิดค่ะ เราจะห่างจากอกุศลกรรมไปโดยปริยายเลย และในการฝึกสตินะคะทุกคนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเราไม่เคยฝึกจริงไหมคะ มันต้องอาศัยความพยายาม ความตั้งใจที่แน่วแน่ อาศัยพลังงานของตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ในการที่จะกลับมาฝึกสติอยู่กับลมหายใจ แล้วมันจะเกิดความสงบสุขภายในใจของเราค่ะ แล้วลองคิดดูนะคะ ถ้าทุกคนบนโลกใบนี้ทำเหมือนกันทุกๆวัน ฝึกสติไปด้วยกันทุกวัน ทุกคนต่างก็มีความสงบ ทุกคนต่างก็อยู่ในศีลธรรมอันดี ทุกคนต่างก็ไม่ทำกรรมที่ไม่ดี ทุกคนต่างก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน และทุกคน ก็ช่วยกันกระจายความรักความเมตตา ความสามัคคี ความเห็นอกเห็นใจ ให้กันและกัน ลองคิดดูค่ะว่า โลกของเราอ่ะ มันจะน่าอยู่ขนาดไหน น่าอยู่สำหรับพวกเราเองแล้วก็ลูกหลานของเราในอนาคต อยากให้พวกเรามา ร่วมมือกันนะคะ ฝึกสติตั้งแต่วันนี้ ไปด้วยกัน ทุกๆเช้าอย่าลืมหยิบปากกากระดาษออกมา เขียนประโยคที่ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ฉันมีความสงบสุข เขียนเสร็จแล้วอ่านด้วยตาซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็พูดดังๆออกมาให้จักรวาลได้รับรู้ค่ะ ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ฉันมีความสงบสุข และคนคนเดียวที่จะทำลายชีวิตวันของฉันในวันนั้นพังได้ก็คือตัวของฉันเอง ฉันจะไม่ให้ใครมาทำลายวันที่ดีของฉันเป็นอันขาด ให้เราทำแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆ มันจะเกิดความเคยชินค่ะ แล้วมันก็ จะสามารถทำได้เองโดยอัตโนมัติ เพราะว่าเรากำลังได้สร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาแทนนิสัยเดิมกันแล้วค่ะ ในฐานะที่ส้มเองนะคะก็ เป็นนักปฏิบัติคนหนึ่งนะคะ ส้มนั่งสมาธิเป็นประจำทุกวันนะคะ อย่างน้อยก็ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ส้มได้ไปหาหลวงพ่อมาตินนะคะ ที่วัดภูของทองจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย ท่านให้การบ้านส้มมาใหม่ค่ะ ท่านบอกว่าให้ส้มนั่งวันละสองชั่วโมง นี่แหละก็เป็นการบ้านอันใหม่ของส้มที่ส้มจะ ต้องทำให้ได้นะคะ ก็เลยอยากจะชวนเชิญชวนทุกคนนะคะ มาฝึกสติมานั่งสมาธิไปด้วยกันค่ะ แล้วเราจะเห็นความแตกต่างของตัวเราเองเลยค่ะ ว่าเราจะใจเย็นลง สงบนิ่งมากยิ่งขึ้น เราจะไม่อยากไปวุ่นวายชีวิตของใคร เราจะไม่อยากไปรับรู้เรื่องราวของใคร แล้วเราก็ใช้ชีวิตของเราอะค่ะ อย่าง สงบ มีความสุขในแบบของเรา แม้ว่าความทุกข์มันจะเข้ามานะคะ แต่เราจะรู้วิธีการในการจัดการอารมณ์ จัดการความรู้สึกของเราเองอย่างมีสตินั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ส้มก็หวังว่าคลิปนี้ที่ส้มได้นำคำสอนของท่านปัญญาการะภิกขุมา สรุปให้ทุกคนได้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้กลับมาฉุกคิด และเริ่มที่จะ ฝึกนิสัยใหม่ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข แล้วก็มีความสงบสุขนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ